สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆสมาชิกช่อง Ton Stock นะครับคลิปนี้ผมมาตอบคำถามนะครับสมาชิก VIP ของเรานะครับ สัญลักษณ์ก็จะมีรูปนะครับ ตัว S นะครับนี่คือสมาชิก VIP ของเราครับแล้วก็มีเป็นผู้ติดตามมาด้วยนะครับติดตามมาแล้วไม่ต่ำกว่า1ปีนะครับ แล้วก็ สนับสนุนช่องเข้ามานะครับ ถามถึงหุ้น S11 นะครับหลังจากที่งบการเงินออกนะครับก็ถามกันไว้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ถึงเวลานะครับมาดูกัน S11 นะครับ แต่ก่อนจะไปถึง คลิป S11 นะครับก็ฝากธุรกิจประกันภัยนะครับ ซื้อใช้ได้ส่วนลดแล้วก็ ใครอยากทำเป็นอาชีพเสริมก็แอดไลน์กันเข้ามานะครับยินดีให้บริการนะครับ ทีนี้มาดูกัน S11 ราคาวันนี้วันที่ 17 กุมภาพันธ์นะครับ ล่าสุดวันนี้ก็ 6.45 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ จากนั้นผมก็มาดูคำอธิบายแล้วก็ผลดำเนินงานนะครับที่เพิ่งออกมานะครับ ผล สรุปประจำปีนะครับซึ่งไตรมาส 4 เขาก็ออกมาเป็นประจำปีอยู่แล้วนะครับ ทีเดียวเลยนะครับทั้งปีเลย ถือว่าลดลงนะครับ จาก 80 ตังค์ เหลือ 65 ตังค์ นะครับ ก็ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับเขาก็จะมีคำอธิบาย ครับคำอธิบายต่างๆนะครับทีนี้ในคำอธิบายนะครับเขาก็จะบอกว่า รายได้รวมนะครับลดลง 10% นะครับอันนี้ก็คือเป็น keyword สำคัญนะครับ รายได้รวม ลดลง 10% นะครับ เนื่องจาก การควบคุมคุณภาพปล่อยสินเชื่อนะครับ ให้เหมาะสมกับภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอย จากการระบาดของโควิด -19 นะครับยังคงรุนแรง และขยายตัวเป็นวงกว้างนะครับเมื่อก่อนหน้านี้นะครับ ทีนี้รายได้จากค่าเช่านะครับก็ลดลง 11% ครับ แล้วค่าใช้จ่ายนะครับลดลง 4% นะครับหมายความว่ารายได้กับ รายจ่ายเนี่ยลดลงไม่ balance กันนะครับรายได้ลดมากกว่า นะครับรายจ่ายลดลงแค่ 4% นะครับ ค่าใช้จ่ายบริหารลดลง 6% แต่ก็ยังดีที่ค่าใช้จ่ายมีลดนะครับ นี่คือคำอธิบายที่เขาอธิบายมาคร่าวๆนะครับ ทีนี้ นะครับเราก็มาดูพื้นฐานกันนะครับ ถ้าเราคำนวณด้วย PE นะครับคิดว่าหุ้นตัวนี้ให้ PE 10 เท่าเราจะได้พื้นฐานที่ 6.50 บาท นะครับ หุ้นตัวนี้ถ้าเราให้ PE 20 เท่าเราก็จะได้ประมาณ 13 บาทอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้จะดูว่าให้ PE กี่เท่าเนี่ย ผมก็ต้องดูงบว่ามันสวยขนาดไหนนะครับ ถ้างบสวยงบดีผมอาจจะให้สัก 20 เท่า PE นะครับ แล้วก็มาดูภาพรวม นะครับก็ PE ตอนนี้เทียบปัจจุบันก็ถือว่าไม่แพงนะครับ แล้วก็ผลตอบแทนเองก็ถือว่าอยู่ใน 3-4% ก็โอเคนะครับ Price per book ก็ไม่สูงนะครับ Market Cap 3,900 ล้าน ธุรกิจการเงิน เงินทุนและหลักทรัพย์นะครับ แล้วก็มาดูเว็บไซต์เขานะครับเขาก็ มีสินค้าและบริการนะครับในรูปแบบของสินเชื่อเช่าซื้อนะครับแล้วก็กดเข้าไป นะครับนี่คือธุรกิจหลัก นะครับ เป็นเช่าซื้อรถจักรยานยนต์นะครับ กลุ่มลูกค้าเป้าหมายคือบุคคลธรรมดานะครับ แล้วก็ รถจักรยานยนต์นะครับยี่ห้อที่มีความนิยมในตลาดเช่น Honda นะครับ Yamaha Suzuki Kawasaki เป็นต้นนะครับ ก็ถือว่าเป็น สินเชื่อรถจักรยานยนต์นะครับ เป็นแบรนด์ที่ เป็นแบรนด์ตลาดครับก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่น่าสนใจโมเดลเขาน่าสนใจนะครับ ทีนี้ ผมก็มาดูงบภาพรวมนะครับ อันดับแรกที่ผมดูผมก็จะดูกำไรก่อนว้าวนะครับ กำไร 20% นะ 20% นี่ก็ถือว่าดูดีนะครับสวยหรู ผมก็เลยอาจจะให้ PE ที่ 20 เท่าเลยนะครับเพราะถือว่าเป็นหุ้นที่กำไรดีนะครับกำไรสุทธิ 20% หายากนะครับหุ้นที่มีกำไรสุทธิสูงๆนะครับส่วนใหญ่ก็ กำไรสุทธิ 4% 5% นะครับ บรรทัดตรงนี้นะครับบ่งบอกว่าเหมือนเราเอาเงิน100 บาทลงทุนไปเราก็ได้กำไร 20% 21% 26% อย่างนี้นะครับ หมายความว่ากำไรดีไหมก็กำไรดีนะครับหมายความว่าคู่แข่งอาจจะน้อยนะครับ กำไรเขาก็เลยดีครับธุรกิจไหนที่คู่แข่งเยอะนะ เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็จะน้อยนะครับเพราะอะไรครับ เพราะว่าเขาต้องลดราคาแข่งกันนะครับ มีโอกาสที่จะขาดทุนได้แต่ตัวนี้ก็ถือว่างบสวยนะครับงบสวยทีเดียว เพราะฉะนั้นพื้นฐานผมอาจจะมองให้ถึง13 บาทเลยทีเดียวนะหุ้นตัวนี้ ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราจะซื้อเราต้องดูปันผลนะครับ ประกอบด้วยนะ ผมมองว่าถ้าใครคิดว่าปันผล นะครับคุ้มโอเคแล้วก็ซื้อได้ราคานี้นะครับแล้วก็ Market Cap ผมมองว่ามันก็ต่ำกว่าสินทรัพย์อีกนะครับ ต่ำกว่าสินทรัพย์เพราะฉะนั้นราคานี้เองก็ถือว่าไม่แพง นะครับไม่แพง ลงมาก็สะสมอย่างเดียวนะครับ นี่ก็คือหุ้นลักษณะของหุ้นตัวนี้นะครับ แล้วก็ปีก่อนๆโน้นกำไรต่อหุ้น70นะครับ70 ตังค์80 ตังค์นะครับ เพราะฉะนั้นพื้นฐานก็อาจจะอยู่แถวๆถ้าให้ PE 10 เท่าเราจะได้7 บาทเลยทีเดียว นะครับ7 บาท8 บาท นะครับ ก่อนโควิดนะครับ 7-8 บาทตรงนั้นเพราะราคานี้ก็ถือว่า ถ้ากลับมาปกติเนี่ยมันอาจจะขึ้นนะครับ ได้ถึง 8-9 บาท นะครับ แต่ก็ปันผลเองก็ต้องดูตรงนี้นะครับว่าถ้าเราคิดว่ามันคุ้มเราก็ซื้อแค่นั้นเองนะครับ ธุรกิจตรงนี้ดีอยู่แล้วนะครับ ก็กำไรดีนะครับ ไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ฟรีโฟลตเองก็โอเค 30% เองนะครับ มี รายย่อยถืออยู่30ส่วนใหญ่ก็เป็นเจ้ามือรายใหญ่ถือนะครับ หุ้นตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ดีนะครับงบสวยทีเดียว นะครับมีกำไรสะสมยังคงเพิ่มขึ้นนะครับ จาก 1,500 1,700 เป็น 1,900 นะครับ แต่ก็ลดลงมาจากปี 61 นะครับ มันก็อาจจะเป็นธุรกิจที่อยู่ได้นะครับเสถียร อาจจะไม่ได้เติบโตนะแต่ก็ถือว่า ดูดีนะครับงบก็โอเค นะครับ อาจจะมาแย่บ้างปีนี้นะครับถ้าเทียบกันแล้วนะครับปี 63 ก็ถือว่าลดลง ครับ 9 เดือนนะครับนี่คือ ถ้าเราเปรียบเทียบกันครับ ทีนี้มาดูเรื่องของ จังหวะนะครับจังหวะเองก็โซนนี้ก็ถือว่าเป็นโซนที่ ราคาก็ นะครับอยู่ในโซนผมมองว่าเป็นโซนสะสมนะถ้าลงมาก็สะสมนะครับมันก็ลงมาต่ำพอสมควรนะครับ แต่แค่งบมันอาจจะชะลอตามเพราะว่ามันเจอโควิดนะครับเขาก็ระมัดระวังในการปล่อยสินเชื่อนะครับแต่การปันผลนะครับดูสม่ำเสมอนะครับ ปันหุ้นตัวนี้ลงมาก็ถือว่าเป็นโซนซื้อนะครับขึ้นไปก็ เราก็อาจจะ รอมันไปก่อนก็ได้นะครับหรือถ้าใครจะซื้อก็ หุ้น S11 ตอนนี้พื้นฐาน นะครับเมื่อกี้ที่เราดูก็คือ6.50 บาท นะครับตอนนี้6บาท 6.40 บาทก็ถือว่าต่ำกว่าพื้นฐานนะถ้ามองอย่างนี้นะครับ มองอย่างนี้ก็คือต่ำกว่าพื้นฐาน นะครับ ถ้าเราคูณด้วย P 10 เท่าก็จะได้6.50 บาท นะครับเพราะฉะนั้นราคานี้ก็ สะสมซื้ออย่างเดียวนะครับ ซื้ออย่างเดียว แต่ถ้าเราคิดว่าปันผลน้อยเราก็อาจจะรอให้มันย่อลงอีกแล้วก็ซื้อก็ได้นะครับ แต่ผมมองว่าราคานี้ก็คุ้มนะครับคุ้มค่าแล้วนะครับ กับปันผลแล้วก็กับพื้นฐานนะครับ แล้วก็ ต่ำ Market Cap กับสินทรัพย์ก็ต่ำนะครับ ปันหุ้นตัวนี้แนะนำนะครับแนะนำให้สะสม DCA ผมมองว่า มันก็คุ้มนะครับก็คุ้มค่า โอเคครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ